คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้น ซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิดได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุกพี่ฟอนมารายงานตัวแล้วค่ะเด็กๆคะวันนี้พี่ฟอนจะมาบุกโรงเรียนอะไรจะชวนเด็กๆเล่นอะไรสนุกกับอะไรตามพี่ฟอนมาเลยค่ะทุกๆคนได้เวลาสนุกด้วยกันแล้วตามมา และตอนนี้นะคะพี่ฟอนก็อยู่ในห้องเรียนของเด็กๆที่โรงเรียน เสียงดังฟังชัดมากเลยได้เวลามาสนุกด้วยกันกับเกมคำถามชวนคิดสนุกเกมนี้นะคะเด็กๆเราจะมาฝึกการตั้งคำถามค่ะยิ่งตั้งได้เยอะยิ่งคิดถึงคำถามได้เยอะยิ่ง เก่งมากๆเลยค่ะสิ่งที่เราจะมาตั้งคำถามในวันนี้ก็คือต้นไม้ออกผลที่คนกินได้ ต้นไม้ออกผลที่คนกินได้เนี่ยมีตัวอย่างยังไงบ้างขอตัวอย่างหน่อยค่ะเด็กๆ
ทุเรียนค่ะ แอปเปิ้ลค่ะ มะม่วงครับ มะละกอครับ
และนี่ก็คือต้นไม้ออกผลที่คนกินได้ค่ะเรามาเริ่มตั้งคำถามที่1ในหมวดนี้ด้วยกันเลยค่ะ
ต้นไม้ต้นนี้ออกผลเป็นสีส้มใช่หรือไม่
ต้นไม้ต้นนี้ออกผลเป็นสีส้มใช่หรือไม่ พอสุกแล้วเป็นสีส้มถือว่าใช่ค่ะปิ้งปอง
ต้นไม้ต้นนี้ออกผลทีละลูกใช่หรือไม่คะ
ต้นไม้ต้นนี้ออกผลทีละ หลายหลายลูกค่ะไม่ใช่ค่ะแอดแอ ด
ต้นไม้ต้นนี้ออกผลเป็นผลไม้ลูกใหญ่ใช่หรือไม่คะ
ผลไม้ของต้นไม้ต้นนี้ลูกใหญ่ ใช่เลยค่ะ ปิ้งปอง แต่บางสายพันธุ์ก็เล็กนะคะ แต่ส่วนใหญ่ใหญ่ค่ะ
ผลไม้ของต้นไม้นี้มีรสหวานใช่หรือไม่
พอสุกแล้วมีรสหวานมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ ปิ้งปอง เอ๊ะจะเป็นต้นอะไรนะ สุกแล้วเป็นสีส้ม รสชาติหวานหวาน ลองคิดดูนะคะเด็กๆ
ผลไม้ของต้นไม้นี้มีเมล็ดใช่หรือไม่
มีเมล็ดแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ปิ้งปอง ใบให้อีกนิดเป็นเม็ดดำๆเล็กๆ เยอะๆเลย
ต้นไม้ต้นนี้ ตอนเด็กๆ หรือว่าตอนที่ยังไม่สุกมีสีเขียวใช่หรือไม่
ผลไม้ของต้นไม้ต้นนี้ตอนที่ยังไม่สุกมีสีเขียวใช่เลยค่ะ ปิ้งปอง
ผลไม้ของต้นไม้ต้นนี้มักนำไปทำส้มตำใช่หรือไม่
ปิ้งปอง ใช่เลยค่ะ เอาไปทำส้มตำอร่อยมากๆเลย
ต้นไม้ต้นนี้สูงใช่หรือไม่
ต้นไม้ต้นนี้สูง ใช่เลยค่ะ ปิ้งปอง เรามาตั้งคำถามกันเยอะๆเลยนะคะเด็กๆ พี่ฟอนเชื่อว่าหลายคนรู้คำตอบแล้ว แต่พี่ฟอนอยากท้าทายให้เด็กๆตั้งคำถามเยอะๆ ให้เด็กๆตั้งคำถามที่ดีได้เรื่อยๆค่ะ
ต้นไม้ชนิดนี้มีดอกสีขาวใช่หรือไม่
ใช่เลยค่ะ ก่อนที่จะเป็นผลดอกของมันมีสีขาวค่ะเด็กๆ ปิ้งปอง
ต้นไม้ต้นนี้มีใบไม้ที่ขนาดใหญ่หรือไม่
ต้นไม้ต้นนี้มีใบที่เป็นขนาดใหญ่และรูปร่างคล้ายมือด้วยนะคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ปิ้งปอง
ผลไม้ชนิดนี้มีรูปเป็นวงรีใช่หรือไม่
ต้นไม้ต้นนี้มีผลไม้ที่มีรูปร่างเป็นวงรีใช่เลยค่ะเด็กๆ ปิ้งปอง
ต้นไม้ต้นนี้มีผลออกเป็นทรงยาวใช่หรือไม่
ผลของต้นไม้ต้นนี้นอกจากจะเป็นวงรีแล้วยังยาวด้วยค่ะ ใช่ค่ะเด็กๆ ปิ้งปอง พี่ฟอนเชื่อว่าเด็กๆอยากตอบแล้วใช่ไหมคะ เขียนคำตอบเลยค่ะเด็กๆทุกๆคน และต้นไม้ที่ออกลูกเป็นผลที่คนกินได้ในวันนี้ก็คือ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ปิ๊งปอง เก่งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าเด็กๆที่โรงเรียนนี้เขารู้ได้ยังไงว่าคือต้นมะละกอ
หนูรู้จักคำถามว่านำไปทำส้มตำได้ค่ะ หนูรู้จักคำถามที่ว่า เพราะลูกมันเป็นสีส้มค่ะ
ผมรู้จักคำถามที่ว่า เป็นทรงวงรีครับ
ผมรู้จักคำถามที่ว่ามีเมล็ดสีดำข้างในผลเยอะมากเลยครับ
และนี่ก็คือคำถามชวนคิดสนุกในวันนี้ สนุกไหมคะเด็กๆ ตั้งคำถามกันอีกหน่อยดีไหมคะ เด็กๆคะงั้นเรามาตั้งคำถามกันต่อในหมวดต้นไม้ออกผลที่คนกินได้ต้นต่อไปกันเลยค่ะ ลืมมะละกอเลยนะ เริ่มใหม่แล้วนะ มาตั้งคำถามด้วยกันเลยค่ะ
ผลไม้ชนิดนี้มีสีเขียวใช่หรือไม่
ผลไม้ของต้นไม้ต้นนี้มีสีเขียวด้วย ใช่ค่ะ ปิ้งปอง
ต้นไม้ต้นนี้มีขนาดใหญ่ใช่หรือไม่
ต้นไม้ต้นนี้ ถ้านับความสูงเนี่ย ก็ถือว่าสูงใหญ่นะคะ ถือว่าใช่ค่ะ ปิ้งปอง
ต้นไม้ต้นนี้มีใบใหญ่ใช่หรือไม่
ใบของต้นไม้ต้นนี้ ก็เป็นยาวๆใหญ่ๆ ถือว่าใช่ค่ะ ปิ้งปอง
ผลไม้ต้นนี้มีผลแข็งใช่หรือไม่
ผลไม้ของต้นไม้ต้นนี้มีผลที่แข็งมาก ใช่เลยค่ะ ปิ้งปอง เด็กๆทางบ้านคะ ต้นไม้ต้นนี้จะเป็นต้นอะไรนะ สูงสูงมีผลแข็งๆที่มีสีเขียว ลองคิดกันดูนะคะ
ผลไม้ชนิดนี้มีหนามใช่หรือไม่
ต้นไม้ต้นนี้มีผลที่มีน้ำใช่ค่ะ ปิ้งปอง เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ
ต้นไม้ต้นนี้นิยมปลูกริมทะเลใช่หรือไม่
ต้นไม้ต้นนี้มักขึ้นมักปลูกกันที่ริมทะเลใช่เลยค่ะ ปิ้งปอง
ผลไม้ของต้นไม้ชนิดนี้นิยมไปทำเป็นกะทิใช่หรือไม่
ผลไม้ของต้นไม้ชนิดนี้ทำกะทิได้ค่ะ ใช่เลย ปิ้งปอง เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย เราได้ข้อมูลเยอะกันแล้ว แต่ขอตั้งคำถามกันต่อค่ะเด็กๆ
ผลไม้ของต้นไม้ชนิดนี้สามารถนำไปทำน้ำผลไม้ได้หรือไม่ครับ
ได้ค่ะ ปิ้งปอง เป็นน้ำผลไม้ที่ชื่นใจด้วยค่ะเด็กๆ
ผลไม้ชนิดนี้มีเนื้อสีขาวข้างในใช่หรือไม่
ใช่เลยค่ะเด็กๆ ปิ้งปอง
ต้นไม้ชนิดนี้ลิงชอบไปเก็บผลของมันใช่หรือไม่คะ
ใช่เลยค่ะเด็กๆ ปิ้งปอง เป็นคำถามที่สร้างสรรค์มากเลย
ผลของต้นไม้ชนิดนี้เมื่อแก่แล้วจะเป็นสีน้ำตาลใช่หรือไม่
ใช่เลยค่ะ ผลของต้นไม้ชนิดนี้พอแก่แล้วจะเป็นสีน้ำตาลนะคะเด็กๆ ปิ้งปอง
เนื้อของผลไม้ชนิดนี้นิยม ทำไปเป็นขนมไทยใช่หรือไม่
ใช่เลยค่ะเด็กๆ เนื้อของผลไม้ชนิดนี้นะ อยู่ในขนมไทยหลายอย่างมากๆเลย พี่ฟอนเชื่อว่าเด็กๆ อยากจะตอบกันแล้วใช่ไหมคะว่าต้นไม้ออกผลที่คนกินได้ต้นนี้คืออะไร เขียนคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และต้นไม้ออกผลที่คนกินได้ต้นที่สองในวันนี้ก็คือ โอ้โห ตอบเป็นเอกฉันท์เสียงดังฟังชัดเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากๆเลย เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะ ว่าเด็กๆ ที่นี่เขารู้ได้ยังไงว่าเป็นต้นมะพร้าว รู้จักคำถามไหนนะ
หนูรู้จักคำถามนี้ว่า มันเป็นผลสีเขียวค่ะ
หนูรู้จักคำถามที่ว่า เพราะว่า มีผลที่แข็งค่ะ
หนูรู้จักคำถามที่ว่า เพราะมันสามารถทำน้ำกะทิได้ค่ะ
หนูรู้จักคำถามที่ว่ามันนิยมปลูกแถวชายทะเลค่ะ
และนี่ก็คือคำถามชวนคิดสนุกในวันนี้ค่ะ เราตั้งคำถามเกี่ยวกับต้นไม้ที่ออกผลที่คนกินได้ไปถึง2ต้นด้วยกัน วันนี้พี่ฟอนมีเกร็ดความรู้มาฝากเด็กๆด้วยนะ เด็กๆรู้ไหมว่าเมล็ดของมะพร้าวคือส่วนไหนของลูกมะพร้าว
เปลือกของมะพร้าวค่ะ เป็นส่วนกะลาใช่ไหมคะ
เด็กๆ คะ ส่วนที่เป็นเมล็ดของมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่เปลือกแล้วก็ไม่ใช่กะลาค่ะ แต่เป็นส่วนที่เป็นเนื้อและน้ำที่เรากินนั่นเอง ส่วนนั้นแหละค่ะ คือเมล็ดของมะพร้าว และนี่ก็คือเกร็ดความรู้เกี่ยวกับมะพร้าวที่พี่ฟ้อนอยากฝากให้เด็กๆทุกๆคนค่ะ เด็กๆ คะวันนี้หมดเวลาแล้ว เราจะกลับมาสนุกกันใหม่กับรายการ คิดสนุกทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเย็นๆเวลาดีๆแบบนี้ วันนี้พี่ฟอนและเด็กๆจากโรงเรียน ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบูมคิดสนุกหนึ่งรอบพร้อม 3 4 เฮ้ เฮ้ เด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่คนไหนอยากให้พี่ฟ้อนไปบุกโรงเรียน เด็กๆสามารถส่งข้อความมาได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุก หรือเขียนจดหมายมาได้ที่ สถานีโทรทัศน์ไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 10210 รายการคิดสนุกรอบุกโรงเรียนของเด็กๆอยู่นะคะ รายการคิดสนุกมาบุกโรงเรียน